สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพาทุกคนนะครับมาที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พามาดูนะครับ ลูกฮิปโปโปเตมัสนะครับที่เกิดตอนวันที่ 13 ตุลาคมนะครับที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชม เนี่ยวันนี้ดูนะครับผู้คนที่มาให้กำลังใจน้องครับ อันนี้ผม ให้ชมบรรยากาศว่า ผู้คนที่มาดูนะครับ นี่ครับ แน่นเลยนะครับคุณผู้ชม น้องน่าจะอยู่ข้างใน นะครับ จะขึ้นอีกทางหนึ่งนะครับ โอ้คนมาดูเยอะเลยนะครับ หมูเด้งหมูเด้ง หมูเด้งศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชม ป้าต้องเดินอ้อมไปนะครับ เดินอ้อมไปอีกทางนะครับ นอกจาก จะมีฮิปโปแล้วนะครับ ที่นี่ก็ยังมี สัตว์ หลากหลายชนิดนะครับ เนี่ยที่อยู่ทางด้านหน้าก็จะเป็น อันนี้เป็นไก่งวงครับ ไก่งวง เป็นเป็ดด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมครับ เห็นไหมครับน้องเห็นไหม น้องเห็นฮิปโปไหมเห็น <laughs>
ไหนมีแล้ว
ว้าวหมีก็มีครับคุณผู้ชม โอ้หมีก็มี
มันบอกว่าใครมันเสียงดังวะ อ๋อแม่ตรงนี้อะไรเนี่ยไอ้หมูเด้งนั่น ลำดวน
สวนสัตว์ อ๋อจระเข้ก็มีเหรอครับ
นู่นมันจะกัดกินแล้ว
มันเหมือนแค่ไหมครับ มันเหมือนแค่ไหม
มันเหมือนแช่
มันเหมือนแค่ไหมลูก มันเป็นจระเข้หรืออันนี้นะ มันไม่เหมือนแค่เนาะ
มันคืออะไร
โอ้ <laughs> นี่ครับบรรยากาศของผู้คนที่มาให้กำลังใจนะครับวันนี้ ฮิปโปนะครับน้องฮิปโป อันนี้หรือเปล่าครับ ป๊าดพี่น้องตัวจริงไม่ไงแท้ ป๊าดนี่ครับ มาแล้วมาแล้วมาเห็นแล้ว ป๊าดตัวใหญ่มาก ป๊าดตัวใหญ่มากเลยนะครับอันนี้พ่อเหรอครับ อันนี้พ่อฮิปโปนะครับ อันนี้พ่อฮิปโป อันนี้พ่อครับ อ๋อ ไปดูลูกกับแม่ครับทีนี้ ไปดูครับ ลูกกับแม่เขาจะอยู่อีกทางหนึ่ง น่าจะอยู่นี่นะครับ นะครับบรรยากาศผู้คน วันนี้มาเยอะเลย เห็นบ่เห็นบ่ คนก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ฮิปโปนะครับบรรยากาศ
เออมันไปเออเด้งเด้งเด้ง
เจอละ ถ้าเป็นตัวเล็กๆก็คุณพ่อคุณแม่ก็จะอุ้มนะครับมีขี่คอด้วยครับ ขี่คอคุณพ่อ คุณพ่ออุ้มสองคนเลยนะครับคนนี้ โอ้โหทั้งขี่คอทั้งอุ้มนะครับคุณพ่อ
เดี๋ยวรอคิวก่อนมานี่มานี่เดี๋ยวมาอยู่กับย่า
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม
น้องให้น้องดูด้วยพี่แป๊บ
โอ้เขาอยู่ในน้ำครับคุณผู้ชม
ลูกมันหลุดมันมุดน้ำแล้ว
มุดน้ำแล้ว
ดูมุดมีนมเดี๋ยวมันก็ ก้อนนุ่นหมูเด้ง
เจอแล้วครับ หมูเด้งศรีสะเกษครับคุณผู้ชม
เนี่ย น้องหนูยืนได้อยู่ดอก
นี่เขานอนอยู่ครับนอนอยู่ในน้ำ
ไปดูแล้วรีบไปเพื่อนดูด้วย
<laughs> เราจะขยับไปก่อน
ไปทางไหน
เดี๋ยว มันคือบอกง่าย
อันนี้แม่นะครับอันนี้เป็นตัวแม่ อันนี้เป็นตัวแม่เขาเนาะครับลูกเขาอยู่ไหนเนาะครับ
ลูกอยู่มุดน้ำอยู่
มุดน้ำอยู่บ่ครับ
กินนมครับ
โอ้นะครับ
ขึ้นมา
มาเจอแม่เขาครับคุณผู้ชม พ่อเขาตัวใหญ่ๆนะครับ
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากพ่อ บรรยากาศผู้คนมาชมครับวันนี้
เนี่ยลูกขึ้นมาแป๊บเดียวก็จมแล้ว
มาจอบปานจอบเอาเหล็กได้นี่พี่น้อง มาจอบเบิงหมูเด้ง หมูเด้งศรีสะเกษ โอ้ นอนหลับ
หลับแล้วนี่ไงขึ้นแล้วลูกเหรอ
โอ้เจอแล้วครับคุณผู้ชมลูกอยู่นี่ เจอแล้วนี่คุณผู้ชมนี่ลูกอยู่ตรงขาหลังนะครับ
นี่มันนอนตลอด
ลูกอยู่ตรงขาหลัง
เสียงมันถ่ายรูปแล้วมันเห็น
ทุกคนก็จอบดูนะครับ นี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเนี่ยครับขึ้นมาแล้ว
นี่ครับ
นี่ขึ้นมาอีกแล้วครับขึ้นมาอีกแล้วครับ
นี่ขึ้นมา
นี่ก็ลงไปแล้ว
ขึ้นก็ลง
แม่ก็นอนน่าจะกินนมครับ
กินนม
น่ากินนมแม่ครับ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
แล้วครับ
ทางขึ้นพอดี
เห็นคนเยอะ